หืม
กดยังไงต่อ
แม่กดเข้ามาในไลน์แล้ว
อืม แต่คนนั้นหายไป
เสร็จแล้วก็ดูตรงเพื่อนค่ะ เขาชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้วนอ้วน
จำชื่อเขาได้หรือเปล่าคะ
ได้อ้วนรถกับข้าว ไม่มีนะ
อืม
หรือสั่งซื้ออาหารนี่เหรอไม่ใช่นะ
ไม่ค่ะ อันนั้นสั่งซื้ออาหารเป็นเหมือนเป็นไลน์แมนแม่อาจจะหรือแม่อยากลองสั่ง
ไม่
เขาเลิกขายหรือเปล่าแม่
แต่เมื่อวานนี้ได้
เขามาหรือเปล่าคะเมื่อวาน
ก็ไม่รู้นะแต่ได้ยินในไลน์เขาคุยกันรถกับข้าวกำลังเข้ามา
อ๋อ แต่รถเดิมคันเดิม
ไม่รู้
เดี๋ยวแม่เจอเขาแม่จะต้องโบกนะ ไม่งั้นก็ขอในหมู่บ้านนะคะบอกว่ามีใครมีไลน์ป้าอ้วนกับข้าวไหมไลน์เดิมเขาใช้ไม่ได้เหมือนเขาลบออกอะค่ะ
อ่ะ ไปซื้อตลาดก็ได้ไม่เห็นจะง้อเลย
<laughs> อะไรอยู่ในมือ
มะละกอสุก
มะละกอ